เอาล่ะกลับสวัสดีคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผมอยากใส่หมาก channel ในช่วงอยากใส่เกมกับ RoV อีกเช่นเคยนะครับผม แล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับซีรีส์จัดอันดับฮีโร่น่าใช้ไต่แรงกันอีกแล้วนะครับผม โอ้โหหลังจากที่เราหายไปนานเลยนะจาก patch ที่แล้วนะผม แล้วก็ patch นี้เนี่ยก็มีตัวที่น่าสนใจแล้วก็มีตัวที่น่าเล่นสุดๆเลยนะครับแล้วก็จัดอันดับที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ก็คือโรมมิ่งน่าใช้ไต่แรงใน patch 4.0 หรือ RoV Season 20 นะครับผม ก็จะมีตัวอะไรที่น่าเล่นกันบ้างนะแล้วก็จะให้เข้าไปดูแล้วก็รับชมภายในตัวคลิปเลยนะครับผม แล้วก็ก่อนที่เข้าไปดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับอยากใส่หมาก Channel ด้วยนะครับผมโอเคเนาะก็เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไม่เสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในคลิปนี้เลยครับว่าจะมีตัวอะไรเด็ดๆมากนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยเอาแล้วก็มาถึงตัวแรกกันเลยนะผมสำหรับโรมมิ่งสาย burn burn สิทธิ์ล้มโอเคมกรองไฟยาว 8 เมตรร็อกซี่นะครับผมอ่ะเฮ้ยมาถึงตัวแรกนี่ก็ฮอตแล้วนะครับผมผู้สาวฮอตของเรานี่ผมโอเคก็อย่างที่รู้กันนี้เนาะอย่างร็อกซี่เนี่ยก็มี Annie Grab นะครับผมสำหรับจับนะครับผมแล้วก็ลากเรือศัตรูเข้าไป burn นะครับผมแล้วก็จะให้เพื่อนลุมตุยตูดตายได้ภายในพริบตานะครับผมก็จุดเด่นของร็อกซี่เนี่ยก็จะเป็นการจับเนาะแล้วก็มีท่า burn นะครับผมจากกองไฟยาว8เมตรของเจ้าหล่อนนะรวมถึงการทำให้ศัตรูเนี่ย slow แล้วเมื่อเราเข้า fight หรือว่า trade กับศัตรูเนี่ยก็จะรีเลือดให้ด้วยนะครับผมโอเคเนาะแล้วก็ passive ของร็อกซี่อย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่ตีธรรมดาครบ3ทีเนาะอันนี้ก็จะเพิ่ม mana ให้กับร็อกซี่นะครับผมเพิ่มเยอะเลยนะก็ไม่ได้น้อยนะครับผมสำหรับสาย burn ของเราก็จะ burn ได้ไม่หยุดเลยครับสำหรับ late game นะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะถึกมากๆ แล้วตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะถึกขนาดนี้เดี๋ยวพอไปอยู่ใน teamfight แล้วก็เปิดไฟคอย burn อยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็ถึกสุดๆเลยนะครับเป็นตัวโรมมิ่งที่น่าสนใจใน patch นี้เนาะแต่ว่าค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะของแต่ถ้าเล่นแล้วก็เข้าใจตัวมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็ trade เก่งมากๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง offlane หรือว่าโรมมิ่งนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูอันดับต่อไปกันเลยว่าจะเด็ดกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวต่อไปกันเลย อันดับที่9นะครับผมก็เป็นตัวของมีน่าและมีน่านะครับผมมาพร้อมกับเคียวคู่ใจที่พร้อมจะกระตุกจิตกระชากใจ พร้อมเอาเธอเข้าสู่ห้วงอารมานะครับผมถามว่าอารมานี่คืออะไรก็คือการใช้ ultimate นะครับผมแล้วก็ส่งกลิ่นคละคลุ้งด้วยกลิ่นอารมาของเจ้าหล่อนนะผมคือการโยกกิเลสศัตรูให้เข้าหาตัว แล้วก็ทำการติดใบนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งของมีน่านะผมก็จะเป็นตัวของ Passive Skill เนาะด้วย Passive ที่เก็บ stack ของยิ่งมีศัตรูเข้ามาตีเยอะๆ หรือว่าเราเข้าไปตีเขาเนี่ยก็จะเร่ง Passive ให้เราปั่นเป็น True Damage แล้วก็sustain เลือดได้แรงพอสมควรนะครับผมแล้วก็ใครที่ต้องการที่จะแก้ทาง carry พวกสาย DPS หนักๆ หรือว่ายิงรัวๆเนี่ยก็สามารถหยิบมีน่ามาแก้ทางได้ผมว่าเป็นตัวที่ติด meta ติดในการแข่งแล้วก็เล่นง่ายสุดๆ เพียงแค่กด skill กดง่ายๆ แล้วก็กดปุ่มเดียวก็มีผลต่อ Impact ในการทำ teamfight ได้ผมไม่ว่าจะเป็น ultimate ที่ใบแล้วก็มีความแรงจากการใช้ Passive Skill เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นตัวอะไรต่อไป อันดับที่เป็นก็ตัวของน้องรูอี้สาวน้อยสายเปิดวาร์ปนะครับผม ก็เป็นตัวค่อนข้างจะเก่งอยู่พอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นการที่ object ต่างๆเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเนาะแล้วก็เรื่องด้วย object ที่มันสำคัญเนี่ยก็จะทำให้ fight เนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลาดังนั้นการเอาลูอี้มา support หรือว่าเอามาเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็มี impact กับเกมมากเราไม่ว่าจะเป็นการเปิด warp ช่วยเพื่อนก่อนหรือว่าจะเป็นการวางบอนะครับให้เพื่อนกลับบ้านอย่างสบายใจแล้วก็เลือดเต็มกลับมา fight ต่อได้นะครับผมแล้วก็รวมถึง skill จากท่าหนึ่งนะ Holy Light นะผมค่อนข้างจะมีประโยชน์อย่างมากไม่ว่าจะเป็นการ stun แล้วก็ทำ CC ต่างๆ ในการใบ้จากจังหวะแรกแล้วก็ stun ด้วยจังหวะ2นะครับผมค่อนข้างจะน่ารำคาญพอสมควรนะถ้าใครที่แบบมีเพื่อนดีๆ หรือว่าสามารถทำ combo กับมันได้อย่างเช่นเอเลนดอร์หรือว่าจะเป็นเพนเนี่ยค่อนข้างจะเล่นกับลูอี้ได้โคตรขี้โกงแล้วก็เกรียนสุดๆนะครับสำหรับลูอี้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูอันดับต่อไปนะว่าจะเก่งแล้วก็โกงขนาดไหนนะครับผมอันดับต่อมาเป็นตัวใหม่ล่าสุดสำหรับน้องไอยะและน้องไอยะนะผมหลายคนก็เห็นความโกงไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการเอาอายะไป combo กับทาร่านะผมก็ด้วยตอนนี้ก็ติด tier S ของดอยเซอร์นะครับผมแล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือมากๆนะสำหรับการเอาตัวทาร่ากับไอยะเนี่ยไป combo กันนะครับก็ค่อนข้างจะโกงแล้วก็เห็นผลได้ชัดมากๆเลยเนาะแล้วก็ตัวมันนี่ค่อนข้างที่จะสร้าง impact กับเกมได้มากว่าจะเป็นการเอาไปยืนกับ fighter ตัวอื่นหรือว่าจะเป็นตัว assassin โหดๆอย่างคีร่าที่ผมมองเห็นได้ชัดนะก็ถ้าสมมติว่าไปเกาะคีร่าแล้วคีร่าเนี่ยเป็นตัวที่ combo ชุดเดียวตายแล้วในช่วงกลางเกมแล้วก็มีปิดป้อมจากไอยะแล้วก็ skill ใบ slow เปิด map ของไอยะนั่นผมก็ค่อนข้างที่จะทำให้คีร่านี่เก่งพอสมควรเลยนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวต่างๆอย่าง assassin ตัวล้วงโหดๆหรือว่าไดโหดๆเนี่ยค่อนข้างจะมี impact กับเกมมาแล้วไอยะเนี่ยค่อนข้างจะขี้โกงตรงนึงที่ผมมองเห็นได้ชัดนะว่าจะเป็นการเปิด map จาก skill หนึ่งที่ถี่แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะ cooldown ไวนะครับผมแล้วก็ ulti เสกก็เป็นลูกไก่เจี๊ยบๆนะครับผมแล้วก็ตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะโดนแบนตลอดเวลานะแต่ว่าผมก็มองว่าถ้าสมมติว่าไปกดโซโล่เนี่ยก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นผมแต่ว่าถ้าอยู่กับเพื่อนหรือว่าเล่นกับเพื่อนที่เก่งๆแล้วก็ไว้ใจได้ตัวมันค่อนข้างจะเก่งแล้วก็มี impact กับเกมมากนะครับผมสำหรับไอยะก็เป็นตัวที่แนะนำให้แบนนะครับผมสำหรับไอยะนะน้องไอยะตัวใหม่ล่าสุดของ ROV ใน patch นี้เลยนะครับผมโอเคเนาะแล้วเราจะไปดูตัวต่อไปกันแล้วว่าจะโกงกว่านี้ไหมก็รับชมตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อมาก็พูดไปหยกๆเลยครับสำหรับทาร่านะครับผมสาวสุดอึมสุดเอ็กนมบึบกวนส้นตีนนะครับผมถามว่าเธอกวนส้นตีนไงก็ด้วย skill ที่เข้าออกได้เก่งมากๆนะว่าจะเป็นการใช้ท่าหนึ่งแล้วก็ท่าสองปั่นเปะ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 นะครับผมแล้วก็รวมทั้ง ultimate ที่น่ารำคาญสุดในการ regen เลือดผมถ้าใครที่เจอทาร่าเนี่ยก็แนะนำให้ออกตัดเลือดนะถ้าไม่ออกเนี่ยก็สวรรค์มาโปรดของน้องทาร่าสาวสวยคนนี้นั่นเองนะครับผมโอ้โห ก็เห็นได้ชัดนะว่า combo ทาร่าอายะเนี่ยก็ติดอันดับต้นๆนะในการเอาไปลง rank แต่ว่าก็ไม่ได้หลุดแบนตลอดนะ แต่ถามว่าทาร่าไปเล่น solo rank ตอนนี้ก็เก่งไหมก็เก่งนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะพัง position เก่งนะผมได้ก็เก่งเลือก spell ได้เยอะไม่ว่าจะเป็นการเอา sprint หรือว่า skill changer ที่เป็นปิดป้อมนะผมdisrupt นั่นเองนะผม ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็ damage อาจจะไม่ได้เวอร์วังอะไร แต่ว่าก็เป็นตัวที่สามารถทำ damage ได้เรื่อยๆ แล้วก็ป่วน fight ได้เก่งพอสมควรนะ คือเป็นตัวที่ป่วน fight เก่งมากๆ แล้วก็ไล่ position carry เก่งมากนะครับสำหรับทาร่าเนาะ ส่วนใครที่หาแท้งเก่งๆ ถึงอาจจะไม่มี CC แล้วไล่ position เก่งๆ เนี่ย ก็สามารถหยิบทาร่าไปลง rank ได้ครับผมก็เป็นตัวที่เหมาะกับ patch นี้พอสมควรนะ แล้วเป็นตัวที่เร็วไวแล้วก็ split push เก่งเหมือนกันนะครับผมสำหรับทาร่าเนาะ มาถึงครึ่งทางแล้วสำหรับอันดับที่ 5 ก็ยังอยู่กับผู้สาวอีกแล้วนะครับ ก็คือ Wonder Woman นะครับผมก็เป็นตัวที่ OP จัดๆแล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่งสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเอาไปโรมมิ่งอย่างที่ผมเอามานำเสนอในคลิปนี้ผมหรือว่าจะเป็น jungle นะครับผม jungle เนี่ยก็โหด damage แรงแล้วก็ถึกสุดๆนะครับหรือว่าจะเป็นการเอาไป offlane ก็ได้เช่นกันนะผมแล้วก็สามารถเลือกได้หลาย spell แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเอา sprint นะหรือว่า execute นะว่า flicker หรือว่าจะเอาเป็นปิดป้อม disrupt ก็ดีเหมือนกันคือเป็นตัวที่สามารถเอาไปได้หลาย spell สุดๆเลยครับแล้วก็เก่งทุก 3 ตำแหน่งที่ผมกล่าวมานะหรือว่าจะเอาไปยืนเลน carry รับเลนก็เก่งเหมือนกันนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เอาไปยืนกันนะผมก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเร็วผมถึงอาจจะไม่ได้เติมเลนไวขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็เป็นตัวที่ OP โกงแล้วก็น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะทุกยุคทุกสมัยหรือว่าจะเป็นตัวที่มันโดน buff มาหรือโดน nerf มาแค่ไหนตัวมันก็ยัง OP แล้วก็แอบเก่งมาโดยตลอดไม่ใช่แอบเก่งนี่คือมันเก่งเลยนะครับผม ก็ใครที่กำลังหา roam เก่งๆ เล่นง่ายๆ damage แรงแล้วก็แบกทีมเก่งๆ ก็แนะนำ Wonder Woman เลยนะครับผมเป็นตัวที่โกงน่าเล่นน่าใช้แล้วก็ที่สำคัญคืออึมสุดๆเลยนะครับผม โอ้โห อะไรของกูก็ไม่รู้นะครับ มาถึง top 4แล้วสำหรับบุรุษเหล็กจัสติสลอร์ดพร้อมกางเกงในสีแดงเป้าสุดตุงซูเปอร์แมนนะครับผมโอ้โห ก็เป็นตัวที่ติด meta สุดๆครับสำหรับซูเปอร์แมนนะแล้วก็เก่งมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการเอาไป offlane นะผมหรือว่าโรมมิ่งก็เก่งแล้วก็โกงสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการปิดสกอร์ด้วยตัวเองนะครับผมหรือว่าการไถหรือว่าเสิร์ฟมาให้เพื่อนนะครับผมแล้วก็ทำสร้างความปั่นป่วนใน teamfight เก่ง แล้วรวมถึงตัวมันค่อนข้างเล่นยากนิดหนึ่งเนาะแต่ถ้าใครที่เล่นเก่งเข้าใจตัวมันแล้วก็skill play สูงๆควบคุม controller ได้ดีเนี่ยตัวมันค่อนข้างจะโกง OP แล้วก็สู้ได้แทบทุกตัวแล้วก็ชนได้ทุกตัว ตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะปิดสกอร์เก่งล้วงเองได้ไถเองได้ทำเองได้แล้วก็เปิดได้กันนะครับผมแล้วก็เป็นตัวล้วงที่ ดีได้เหมือนกันนะครับสำหรับซูเปอร์แมนเนาะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าเล่นส่วนใหญ่ก็จะไปยืน offlane ก่อนแต่ว่าโรมมิ่งเล่นได้ไหมก็เล่นได้แล้วก็ยัง damage แรงเหมือนกันโดยตัวของมันเนี่ยยิ่งเลือดเยอะยิ่งถึกก็ยิ่งแรงเช่นกันนะสำหรับซูเปอร์แมนนะใครที่กำลังหาตัวเล่นยาก skill play สูงๆก็แนะนำแล้วก็ซูเปอร์แมนบุรุษกางเกงในสีแดงนะครับผมอันดับสมัยตัวของริกเตอร์นักล่าปีศาจหัวงอกสุดเท่จาก The Witcher นะครับผมไม่ใช่นะก็มันคนละตัวนะเฮ้ย ก็เป็นตัวที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะสำหรับ patch นี้เนาะแล้วก็ทุกยุคทุกสมัยเนี่ยตัวมันค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้วนะครับผมด้วย patch นี้ก็ยิ่งทำให้มันเก่งเข้าไปอีกเนาะด้วย patch เนี่ยที่เน้น object นะแล้วก็การที่เน้น object มากเนี่ยการที่เกิด teamfight เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ถี่ขึ้นอยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นการหยิบริกเตอร์ไปเล่นโรมมิ่งหรือว่า offlane หรือว่าตำแหน่งเลนกลางก็ได้นะผมเป็นตัวที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งมากเลยเนาะแต่ว่าถ้าเอาไปเล่น offlane หรือว่าโรมมิ่งค่อนข้างจะเก่งแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเนาะด้วยมันเติม fight ไวดักฆ่าเก่งจาก Jungle Strike ถ้าชักในพุ่มที่ทุกคนเห็นกันดีหรือว่าท่างัดทางงัดก็ไม่ผิดนะครับผมหรือว่าเป็นท่าใบท่า Mark of the Hunter เนาะเจ้าดึกดึกหรือท่าระเบิด Stack เองของมันนะครับผมด้วยความเก่งเนาะไม่ว่าจะเป็น skill ต่างๆนี่มัน OP ไปซะทุกท่าเลยก็คือมันโกงเลยนะถ้าใครต้องการ roam สายแบกสุดโหด damage แรงก็แนะนำ Richter เลยก่อนเป็นตัวที่เก่งไว OP แล้วก็น่าใช้ไต่แรงมากเลยนะครับผมก็เข้าใกล้อันดับที่ 1 กันแล้วสำหรับอันดับที่2แล้วก็คือซิปเน่นะผมก็เป็นตัวที่ไม่ต้องพูดมากเลยนะเป็นตัวที่ไม่หลุดแบนแล้วก็อย่างที่รู้กันนะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะกวนส้นตีนแล้วก็กวนประสาทส่วนเห็นตัวเล็กนะและอ้วนกลมแบบนี้ก็กวนตีนแล้วก็ร้ายใช่ย่อยแล้วก็สำหรับซิปเนาะก็จุดเด่นของซิปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เด่นไปทาง save เพื่อนเนาะก็เป็นตัวที่เก่งมี skill zone แล้วก็ damage ถามว่ามีไหมก็มีนะจากการลิงก์นะผมถ้าสมมติว่าเราลิงก์โดนตัวบางๆแล้วก็มีเพื่อนช่วย burst damage หนักๆเนี่ยก็ตายคู่ก็มีเลยนะครับผมสำหรับซิปเนาะไม่ว่าจะเป็นการ save เพื่อนหรือว่าเปลี่ยนจากการตั้งรับเนี่ยเป็นเกมรุกได้เนี่ยในตัวเดียวกันเนาะไม่ว่าจะเป็นการซิปโรจบบ้านในทีเดียวนะที่เราเห็นในแข่งกันนะครับผมก็เป็นตัวที่โกง OP แล้วก็สมควรที่จะแบนไหมก็ยังต้องแบนอยู่ดีความสำหรับทีมเนาะที่ยิ่งมาเป็นทีมแล้วก็มี combo คู่กับยอนแล้วก็ไบค์เนี่ยค่อนข้างจะเก่ง OP แล้วก็ save ได้อย่างดีเป็นอย่างเยี่ยมเลยเนาะแล้วก็สามารถทำให้ฮีโร่บางตัวเนี่ยที่เป็นอมตะแล้วเป็นอมตะอีกได้ไหมก็ได้ดีเช่นกันสำหรับซิปเนาะอันดับที่หนึ่งของเราก็คือทาจิคุงนะครับผมมาพบกับเพลงดาบสี่ทิศจากเกาะหมอกด้วยผมนินจาคนที่สี่บุรุษผู้ตาบอดมาพร้อมกับท่าเดินเจ็บขี้ของเขานะผมถ้าใครสังเกตดีก็จะเห็นทาจิเนี่ยกุมท้องแล้วก็เหมือนท่าคนเจ็บขี้เดินนะครับผมเอาไปออกมาก็เริ่มจะไม่ใช่ทาจิซะแล้วสิไอสัตว์ไอโอเคเรามาต่อกันนะผมสำหรับทาจิคุงเนี่ยก็อย่างที่รู้กันนี้เนาะว่าเป็นตัวที่เก่งแล้วก็ OP มากๆเนาะก็สมควรที่จะแบนไหมก็ควรจะแบนแล้วก็ด้วยตัวมันนี่มีท่า bug พิเศษถึง2ท่าแต่ก็ จะมาบอกทีหลังว่ามี bug อะไรบ้างนะผมก็ตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะเก่งแล้วก็คือทาร่าผสมกับมาหลอกนะเอาง่ายๆคือทั้งพิวทั้งแรงแล้วก็ true damage หนักพอสมควรไม่ว่าจะเป็นท่าอำนาจจากคริปเบเกอร์แล้วก็ปราณหมอกสี่ทิศที่ช่วยในการ regen เลือดของมันเนี่ยค่อนข้างจะ OP แล้วก็กวนตีนแบบสุดแล้วก็ตายยากไม่ก็สำหรับทาจิคุงเนาะแล้วก็ตัวมันเนี่ยตอนนี้ก็เป็นที่นิยมอย่างมากใน Pro League แล้วก็หยิบกันมาตลอดเวลาเลยนะใครที่หยิบมาเนี่ยสร้างความหายนะให้กับทีมตรงข้ามแล้วก็สร้างความผันผวนได้ดีพอสมควรนะสำหรับทาจิคุงนะครับผมโอเค อันดับหนึ่งของเราก็โหด OP แล้วก็ถูกใจเพื่อนๆบอกก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม สุดท้ายแต่ก็ยังไม่ท้ายสุดสำหรับโรมมิ่งน่าใช้ไต่แรงนะแต่ก็จะมาแนะนำ2ตัวที่ผมเล่นอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็คิดว่ามันเก่งไม่แพ้ 10 อันดับที่ผมได้จัดมาเลยก็เป็นตัวของโอเมก้าตัวแรกของผมก็เป็นตัวที่ได้เก่งกันเก่ง แล้วก็ทำได้หลายอย่างว่าสำหรับโอเมก้าไม่ว่าจะเป็นการไถ carry ต่างๆเนาะไถตัวบางขาไตตาเนี่ยค่อนข้างที่เกลียดโอเมก้ามาก แล้วก็สามารถที่จะเป็นอมตะกับป้อมได้ชั่วขณะที่ผมจากการใช้ ultimate skill ของมันเนาะก็เป็นตัวที่ OP น่ารำคาญแล้วก็ CC หนักตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นตัวของ Ifnet เนาะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะทำ CC ได้หลากหลาย แล้วก็มี CC ทุกท่าเลยถ้าตบบังแต้ของ Ifnet เนี่ยถ้ายิ่งมีเลือดเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งแรงสุดๆเลยนะครับผมสำหรับ Ifnet เนาะมีทั้ง Mobility เนาะถ้าเก็บ stat ได้ครบถึง5 stat เนี่ย Mobility จากการไถนะครับผมก็จะทำได้ดีพอสมควรในการหนีเอาชีวิตรอดมาเนาะหรือว่าการไถให้เพื่อนปิดคิวหรือว่าไถออกจากเพื่อนเพื่อ save ชีวิตเพื่อนก็ได้เช่นกันครับผมอย่างจังหวะนี้มวยก็ไถปะทะผมก็ไม่รอดนะครับผมโอเคนะก็มีหลายตัวที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวหรือพูดถึงอย่างเทนเนาะก็เป็นตัวที่เก่ง แล้วก็ทิมมี่นะครับผมก็เก่งอยู่เหมือนเดิมนะตอนนี้แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ติด 10 อันดับอย่างตัว OP หลายๆตัวเนาะอย่างแกร็กก็เช่นกันหรือซีเนียลที่ผมได้จัดมาในหลังคลิปเนาะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับอยากใส่มาด้วยผมจะเป็นคลิปอะไรต่อมาก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อถ้าคลิปนี้เนี่ยมีอันดับตรงไหนที่ไม่ถูกใจเพื่อนเนี่ยก็คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ